สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาไปปลูกต้นทานตะวันกันนะคะ เริ่มแรกเลยเราก็นำเมล็ดทานตะวันไปแช่น้ำ 8-12 ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้เมล็ดได้งอกไว เมื่อครบเวลาแล้วก็นำเมล็ดลงถาดเพาะค่ะ ผ่านไป 7 วันก็จะได้ต้นอ่อนทานตะวันที่สูงขนาดนี้เลย สูงประมาณ 5-8 เซนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะย้ายจากถาดเพาะลงถุงปลูกนะคะ ดินที่ใช้ก็ใช้เป็นดินที่ร่วนซุยค่ะ กดดินเข้าไปนะคะ ไม่ต้องกดให้แน่นมาก เพื่อให้น้องรากพืชจะได้เจริญเติบโตได้ดีค่ะ เริ่มต้นเช้าวันใหม่ค่ะ เพราะเมื่อวานฝนตกแรงมากๆ วันนี้เราก็เลยมาตรวจดูน้องๆกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง น้องๆดูไม่สดชื่นแล้วก็ไม่แข็งแรงเลย บางต้นก็ฟุบลงไปแล้ว และบางใบก็มีลักษณะเหมือนโดนหนอนโดนแมลงมากัดกิน เราก็ทำการหาอยู่สักพักว่าสาเหตุมันเกิดมาจากอะไร
A few moments later.
อ๋อ เจอต้นเหตุแล้วค่ะ มันคือหนอนนั่นเอง สำนักงานเกษตรอำเภอแก้งสนามนางเตือนการระบาดหนอนกระทู้นะคะ ถือเป็นแมลงศัตรูพืชของพืชเศรษฐกิจเกือบทุกชนิด โดยเฉพาะพืชไร่และพืชผัก มักพบการแพร่ระบาดทุกพื้นที่และสร้างความเสียหายให้แก่พืชอย่างเป็นวงกว้างค่ะ โดยเฉพาะในระยะหนอนที่ชอบกัดกินใบพืชเป็นอาหาร รูปร่างและลักษณะนะคะ เมื่อหนอนออกจากไข่ใหม่ๆ จะมีสีเขียวอ่อนหรือสีนวล อยู่รวมกันเป็นกลุ่มตรงไข่ หนอนโตเต็มที่มีขนาด 3.5 ถึง 4 เซนติเมตร ระยะหนอน 14 ถึง 21 วันจึงเข้าระยะดักแด้ ส่วนตัวเต็มวัยนะคะ เป็นผีเสื้อกลางคืน ปีกคู่หน้าสีน้ำตาลเข้ม มีลวดลายเต็มปีก ลักษณะการทำลายนะคะ หนอนเมื่อฟักออกจากไข่ใหม่ๆ ก็จะอยู่รวมตัวกันเป็นกลุ่ม และแทะกินเฉพาะผิวใบพืช เหลือไว้แต่เพียงเส้นใบ เมื่อผิวใบแห้งแล้วก็จะเห็นเป็นสีขาว สังเกตได้ง่ายมาก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มทำลายของหนอนกระทู้ผัก เมื่อหนอนโตขึ้นก็สามารถกินใบพืชได้ปริมาณมากและรวดเร็ว ทำให้ใบขาดเป็นรูๆทั่วทั้งต้น วิธีป้องกันและกำจัดนะคะ 1 หมั่นสำรวจแปลงอย่างน้อยทุกสัปดาห์ 2 การใช้วิธีเขตกรรมนะคะ เช่นการไถตากดิน และการเก็บเศษซากพืชอาหารเพื่อลดแหล่งอาหารในการขยายพันธุ์ของหนอนกระทู้ผัก 3 การใช้โรงเรือนคลุมด้วยตะข่ายไนลอนนะคะ หรือการปลูกผักกางมุ้ง ซึ่งมีประสิทธิภาพในการป้องกันการเข้าทำลายของหนอนกระทู้ผักได้ดี 4 ใช้แมลงศัตรูธรรมชาตินะคะ เช่น แตนเบียนหนอน และมวนพิฆาตค่ะ 5 ใช้ไวรัส NPV ของหนอนกระทู้ผักในอัตรา 40-50 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร พ่นทุก 7-10 วัน 6 ใช้เชื้อแบคทีเรียบาซิลลัสทูริงเยนซิสในอัตรา 60-80 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร พ่นทุก 3-5 วันนะคะ และ 7 ใช้สารสกัดจากพืช เช่น น้ำหมักสะเดา หางไหล หรือฝักคูน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปกำจัดเจ้าหนอนกระทู้ผักตัวร้ายที่มากัดกินต้นอ่อนทานตะวันของเราก่อน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ